สวัสดีค่ะท่านผู้ชมบอนบ้านกับแม่ไหมค่ะ วันนี้แม่ไหมไปที่วัดค่ะเนี่ย ก็ไปเจอ บอนสีค่ะ ก็เลยถ่ายรูปมาค่ะ
นะ
อันนี้ชื่อว่านอะไรก็ไม่รู้นะคะ จะเป็นวัดที่มีถ้ำอะค่ะท่านผู้ชม
มาบ้านเพื่อนค่ะท่านผู้ชมดูสิ
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น
ดอกไม้สวยมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าชื่อต้นอะไรแม่ไหมไม่รู้นะ
อโคนีเลีย
ว่านมงคล เขาว่าเป็นว่านค่ะ สวยมากเลยอ่ะ ดูใบเขาค่ะ ผีเสื้อสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ใบเขาอยู่ในร่มเนาะในร่มใต้ต้นคูนนะคะ สวย เอิ่นว่าอีหยังเกาะอันนี้ไหมหวานยังเกาะ สวยค่ะท่านผู้ชม ต้นไม้เขามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ไม่รู้ชื่ออะไรนะ แม่ไหมขอกิ๊กเข้าไปแล้วเนี่ย อันนี้โอ้น่าจะเป็นเต่า เอาพังเราได้แบบนี้
เดี๋ยวพี่เขาขุดบอนสีนะคะท่านผู้ชม แม่ไหมเห็นแล้วเสียดายถ้าขุดแรงอย่างเงี้ยนะแม่ไหมขุดเองดีกว่าเนี่ย
ปลูกแต่โดนหรอสิอันนี้
สงสาร พี่เขางัดเลย
โอ้ยน้อย
ไปเพาะพันธุ์ ใบออกมาเป็นพวง แล้วก็
ที่บ้านผู้ใดมีอีกถุงเงินถุงทองเนี่ย
มาขุด ถุงเงินถุงทองต่อค่ะ
เขาจะเอาเขาลกถึงบ่นี่
เตี้ย
แม่ไหมก็ปลูกกำลังติดแล้วนะคะ ยังไม่มีเวลาถ่าย ช่วงนี้งานแม่ไหมยุ่งมากๆค่ะ เพราะช่วงปีใหม่ละ
เอาถุงเงิน มานั่งมา
เออ
สิคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นดินเก่านะคะ ดินเก่าที่ว่าแม่ไหมอ่ะ แยกเปลี่ยนกระถางให้ต้นไม้ต่างๆ แต่ช่วงนี้ฝนตกบ่อย แม่ไหมก็เลยเอามากองไว้เตรียมที่พร้อมที่จะเอาไปตากอะค่ะ ไปตากแล้วก็ ผสมดินใหม่ ผสม มูลวัวขี้วัวใหม่อะค่ะ แล้วค่อย เอามากลับนำมาใช้อีกค่ะ แต่ต้องตากแดดให้เขาก่อน ดูสิคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ ที่อาจจะเป็นที่เราตัดแล้ว แล้วก็ น่าจะเป็นฮกหลงค่ะ เขาขึ้นหน่อง่ายมากนะ เดี๋ยวแม่ใหม่ก็จะตักไปปลูกค่ะ เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ย เขามีเศษนิดนึงเขาก็เกิดแล้วค่ะ เหมือนกับเราผ่านั่นแหละ แต่แม่ใหม่อาจจะไม่เห็นแล้วก็มารวมกันอย่างเงี้ยเขาก็งอกขึ้นมาแล้วก็เอาไปปลูกได้
ค่ะท่านผู้ชม เนี่ยแม่ใหม่ก็ตักมาใส่แก้วกาแฟ แก้วกาแฟเก่า ก็เลี้ยงเขาสักพักแล้วเราค่อยเปลี่ยนไปใส่กระถางที่แบบว่า โตสักหน่อยนะคะ อันนี้คือเราเลี้ยงเขา อันนี้ก็เป็นเงินนะคะท่านผู้ชม ถ้าอย่างน้อยก็ขายได้30 บาทนะคะ ถ้าเราเห็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มาเลี้ยงได้ หรือขายไม่ได้เราก็แต่งบ้านได้ค่ะ สวยๆทั้งนั้น เราไม่ได้งกนะคะท่านผู้ชม เขาเรียกว่ารู้จัก รักษาสิ่งของที่สวยงามอะค่ะ เราก็เก็บอะไรที่แบบ มีประโยชน์แล้วก็เอามาตกแต่ง เอามาปลูกอย่างเงี้ยค่ะ ให้มีประโยชน์เนาะ ไม่ทิ้งไป